อัปเดตแกงเห็ดกะทิอายุ สามสิบห้า วันตอนนี้เดินได้หรือยัง คนแรกก็คือเจ้ากู๊ดไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อของเขานั้นฝึกเดินอยู่ทุกวันเลยบวกกับที่ป้าเองก็ทำการกายภาพบำบัดทำให้ตอนนี้เดินได้แล้ว แต่คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือเจ้าเป่าฮือป้าพยายามให้เดินตรงพื้นที่มันไม่ลื่นแล้ว แต่ก็ยังขาแบะอยู่ แต่ถึงแม้ว่ายังเดินไม่ได้ แต่ก็มีแรงที่จะปีนขึ้นบ้านได้ ยังไม่พอเจ้าเป่าฮือยังสามารถกระโดดลงมาได้จากบ้านเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะเป่าฮือนั้นอ้วนเกินไปทำให้เดินไม่ได้ ช่วงนี้ป้าก็ฝึกให้กินเปียกๆครับทำให้น้ำหนักพุ่งทะยานเข้าไปอีก เราพี่เลี้ยงออนไลน์ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะป้าคิดว่ายังไงเดี๋ยวก็เดินได้แหละแค่เดินช้าไปหน่อย ส่วนแฮชแท็กของเป่าฮือตอนนี้ป้าก็ได้นะ ชื่อว่าเป่าฮือหรือเป็นเห็ดหรือเป็นหอย และเจ้ากูดก็มีแฮชแท็กว่าผมชื่อกูด เปิดเพจ Facebook แล้วนะฝากไปตามหน่อยผมชื่อกูด